สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆอีกวันหนึ่งนะครับ ครับ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ วันนี้ก็ อากาศดีนะครับ ก็ ก็อยากจะทำคลิปนะครับ เผื่อเป็นความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดเกร็ดน้อยนะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ ครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาเป็น รีวิวนะครับหนังสือนะครับ ทีนี้หนังสือเนี่ยเป็นหนังสือภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อ Even More Offensive Marketing นะครับครับ หนังสือเนี่ยเป็นหนังสือภาษาอังกฤษนะฮะตัวนี้ก็แปลว่า มากกว่าการตลาดเชิงรุกนะครับ ครับ เอ่ออันนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็ออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าอันเนี้ยจะมารีวิว เอ่อหนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ทีนี้ว่าออกตัวว่า คือภาษาอังกฤษเนี่ยจริงๆแล้วผมไม่ค่อยแน่นนะครับเอ่อ แต่ทีนี้ว่าอาศัยความ สนใจนะครับ แล้วก็ไปเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยภาษาอังกฤษตัวเนี้ยนะครับ ก็มานะครับนี่ แล้วก็ไปอ่านหนังสือตัวนี้มาทีนี้ผมคิดว่ามัน มัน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 เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็มันเป็นความประทับใจนะครับตัวนี้นะครับ ก็เลยเอามาทำคลิปซะหน่อยนะครับ ทีนี้อย่างภาษาอังกฤษเราเนี่ย เออเราไม่แน่นทีนี้มันอาจจะอ่านผิดนะครับ แล้วก็ ออกเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับ มันผิดอยู่แล้วนะครับครับ ครับ ก็ตามหัวข้อนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ ชื่อหนังสือว่า Even More Offensive Marketing นะครับ มากกว่าการตลาดเชิงรุกนะครับครับ อันนี้แต่งโดย คนเขียนเนี่ยชื่อ Hugh Davi Davison นะครับ Hugh Davison นะครับ Hugh Division Division นะครับ ครับ Hugh Division นะครับอ่าประมาณเนี้ยครับ อ่านผิดอ่านถูกนะครับครับ ทีนี้อ่าหนังสือเล่มนี้ครับก็เขาจั่วตรง เอ่อหัวข้อหนังสือเขาเนี่ยนะครับ บอกว่า an exhila an exhilarating นะครับ action guide to winning in business นะครับ คือก็ประมาณว่า คือ เอ่อ การทำธุรกิจนะครับ ให้ ประสบความสำเร็จนะฮะ คือโดยความ สนุกสนานนี่อะไรประมาณนี้นะครับ คือประมาณนี้ประมาณนี้นะครับครับ ทีนี้ในหนังสือเล่มนี้นะครับ มันจะมี หน้าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ หน้าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ คือมันจะมีหัวข้อหนึ่งนะครับเอ่อเรื่องหัวข้อเนี้ยครับเอ่ออันเนี้ยผมสนใจแล้วก็ผมคิดว่ามันมันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อใครหลาย ๆ คนนะครับ หัวข้อนี้มีชื่อว่า The Three State of Battle นะครับ แล้วก็วงเล็บนะครับ and Business นะครับ คือแปลว่าประมาณว่า อืม สามสามอย่างอะไรเงี้ยครับ ที่เราต้องทำเอ่อเกี่ยวกับธุรกิจอ่าประมาณเนี้ยนะครับ อ่านจะผิดจะถูกไปนะครับครับ ทีนี้เขาก็บอกว่าหัวข้อที่หนึ่งนะครับ คือเราลงมือทำนะครับ เกี่ยวกับการดำเนินการอะไรต่างๆ หรือธุรกิจเนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งหัวข้อที่หนึ่งเนี่ยก็คือ objective นะครับ describe destination นะครับ แปลว่าวัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์ ที่ว่าเราจะอธิบายว่าเราถึงจุดหมายปลายทางของเรานะฮะ คือหมายความว่าเราตั้งวัตถุประสงค์ไว้เหมือนกับว่า เราก็อธิบายจุดหมายปลายทางของการดำเนินการของเรานะฮะว่าหรือว่าตั้งเป้าหมายชีวิตอะไรก็แล้วแต่ครับว่าอธิบายว่าปลายทางของเราเนี่ยมันมันอยู่ตรงจุดจุดไหนนะฮะแล้วก็เขาก็บอกอันนี้มาอีกทีนึงว่า where are are we going นะครับ คือก็ประมาณว่าเออที่ไหนที่เราต้องการจะไปอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะเป็นว่าเออเป้าหมายสักเอ่อหนึ่งล้านบาทนะฮะอะไรอย่างงี้ครับ แล้วหนึ่งล้านบาทเนี่ยเอาไปใช้อะไรบ้างอะไรอย่างนี้ในปีนี้ของเราอะไรอย่างนี้ครับ อาจจะเป็นว่าหนึ่งล้านบาทเนี่ยอาจจะหนึ่งซื้อรถยนต์สองให้ลูกอะไรอย่างนี้นะครับนะครับสามเอาใช้ในการดำเนินธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือเป้าหมายก็เป็นสิ่งอธิบายที่ว่าปลายทางนะฮะที่ที่เราจะไปนะครับ ทีนี้ข้อที่สองนะครับ เขาบอกว่า strategy set out the route the route the route นะครับ อันนี้ก็แปลว่า คือกลยุทธ์นะครับ กลยุทธ์กลยุทธ์พื้นฐานนะครับ กลยุทธ์ กลยุทธ์หลัก กลยุทธ์พื้นฐานอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเขาบอกว่าตัวเนี้ยคือกลยุทธ์เนี่ยมันคือเครื่องมือนะครับ มันคือ means นะครับ mean ที่แปลว่าเครื่องมือช่วยนะครับ เครื่องมือที่จะช่วยเราไปถึงเป้าหมายนะครับ ใช้คำว่า means นะครับ M E M E A N S นะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่าตัวเนี้ยคือตั้งคำถามว่า how do we get there อ่านะครับเงี้ยครับคือคือเขาบอกว่าก็ประมาณเนี้ยการเอ่อได้ชัยชนะอะไรนะครับ อย่างเงี้ยคือทำแล้วมันสนุกสนานอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ถ้าถ้าถ้าเซตอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ข้อที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง plans นะครับ constitute the wheel for getting to destination นะครับก็บอกว่าไอ้ตัวที่สามเนี่ยมันคือนะครับแผนนะครับแผนการที่มันจะเป็นเหมือนยวดยานนะครับยวดยานที่จะไปถึงถึงเป้าหมายนะครับ ก็คือว่าคล้ายๆว่าเออเราตั้งเป้าหมายแล้ว แล้วก็มีเครื่องมือนะครับมาช่วยตั้งเป้าหมายแล้ว where where we are going นะครับ แล้วก็มีเครื่องมือมาช่วยก็คือ how do we get there นะครับ และอันที่สามเนี่ยมัน plan คือการวางแผนเนี่ยเปรียบเสมือนเอ่อรถยนต์นะครับเขาเรียกนี้นี่เขาเรียกว่ายานพาหนะรถยนต์ที่จะนำเราเอ่อไปสู่จุดมุ่งหมายปลายทางนะครับครับ ก็เขาบอกว่าอันนี้ก็บอกว่าไอตัว plan เนี่ยบอกว่า what the plan for getting to the destination นะครับครับเอ่อก็ประมาณว่าเออเอาก็เปรียบเทียบง่าย ๆ อย่างว่า เราจะไปไหนสักที่อะไรเงี้ยครับ ก็เซตสถานที่ที่เราจะไปก่อนนะครับ where where we are going นะครับ แล้วก็ how นี่ก็เปรียบเสมือนคนขับนะฮะเปรียบเสมือนคนขับ คือเปรียบเสมือนว่าเป็นเอ่อเครื่องมือช่วยนะครับ คนขับที่จะเอ่อนำไปถึงจุดมุ่งหมายนะครับและอันที่สามเนี่ย plan นี่ก็เปรียบเสมือนรถยนต์นะครับ เปรียบเสมือนยานพาหนะหรือรถยนต์นะครับที่จะนำพาเราไปถึงจุดมุ่งหมายนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้นะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ก็เผื่อจะเป็นประโยชน์นะฮะผมก็ผมเชื่อว่ามันมันน่าจะเป็นประโยชน์นะฮะมันน่าจะเป็นประโยชน์ ก็คือไม่สำ